สวัสดีครับผมเอ็มอรรถพลดอนจิ๋วไพครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจ KaokaewBaanRao แล้วก็ช่อง YouTube KaokaewBaanRao ครับ วันนี้พามาชมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่สวนเรานะครับที่ DonGarden KaokaewBaanRao ครับนี่เดี๋ยวมาดูลูกนี้นะครับ โอ้สวยงาม เนี่ยลูกนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะครับหรือห้าร้อยกรัม เนี่ยใหญ่โตสวยงาม นี่ นี่ก็ใหญ่นะฮะ นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับก่อนห่อก็ไม่ได้ฉีดยานะ มันก็จะมี มีเพลี้ยเข้ามารบกวนบ้างนะครับอันนี้มันก็จะลงมาตามขั้วอันนี้นำไปล้างทำความสะอาด ก็บ่มกินได้ปกตินะครับเนื้อข้างในไม่มีผล แต่มันก็จะดูไม่งามเฉยๆนะฮะ อันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะฮะ ไม่ได้เน้นสารเคไม่ได้เน้นให้มันสวยงามอันนี้เราให้ เน้นสวยธรรมชาตินะฮะ มันจะมีเพลี้ยมีแมลงบ้างไม่เป็นไรแต่เราทำความสะอาดเอานะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดู ลูกไหน ลูกนี้ดีกว่าเอาลูกใหญ่เลยเดี๋ยวลองผ่าให้ดูนะครับ เราจะลองผ่าลูกใหญ่เลยนะฮะ สีสวยสวยงาม ปกติเวลาผ่าถ้าเราจะผ่าเราต้องควรจะผ่าจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับ นี่ ยังกรอบอยู่เลยนะ อืม เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะลองชิมว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง อืม มีอมเปรี้ยวอยู่นิดๆนะ เนื้อยังอยู่ได้หลายวันนะครับ กว่าจะสุก เนื้อก็จะประมาณนี้นะ เม็ดลีบบาง เม็ดค่อนข้างบางแล้วก็ลีบนะครับ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมดเลยนะ แต่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะนำไปแปรรูปนะก็ควรจะกิน กินสุก แล้วก็กินสดอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆเอาไปจิ้มพริกเกลือก็กินได้นะครับ อร่อย ออกมันๆหน่อย โอ้ยลั่นลั่นลั่นมีลั่น อืมดูนะ ว้าว <laughs> ยอด อืม ออกเปรี้ยว นิดๆสำหรับท่านที่ต้องการความหวานจัดๆนะครับแล้วก็ แบบไม่ต้องบ่มธรรมชาติหวานธรรมชาติจริงๆนะครับการสุกแบบหลุดขั้วคาถุงนี่ อันนี้คือหลุดนานแล้วเราไม่เห็นนะ หัว เน่าละ แต่ก็ ไปพิสูจน์รสชาติได้นะครับอย่างเงี้ย ที่เราอยากให้ลองว่ารสชาติมัน แตกต่างกันยังไงกับ มะม่วงน้ำดอกไม้ทั่วไปนะ นี่กินแค่นี้พอที่เหลือก็ปล่อยเป็นปุ๋ยไปนะครับ อืม เนื้อเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อแก้ว นะ ที่เราเรียกกัน เนื้อมันออกใสๆอย่างเงี้ยถ้าใสอย่างเงี้ยมันจะกินไม่อร่อยมันเหมือนเป็นวุ้นๆนะแล้วแต่คุณชอบนะครับ แต่อย่างเงี้ยปกติเราเจ้าของสวนเราก็จะกินประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากกินหวานเราก็จะกินประมาณนี้ อืม นี่ นี่ก็ยังกินได้นะครับ กินได้ครึ่งลูกก็ยังดีนะ คือมันแก่จัด อืมอันนี้เสียหาย อันนี้คือเน่า อืมลูกนี้นี่พอกินได้ แทบจะกินได้ทั้งลูกนะ มีรอย ร่องรอยการหล่นนี่มันช้ำนะครับ ด้านนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ แทบจะไม่มีผลอะไรกับเนื้อนะฮะเนี่ย ปาดออกได้ก็กินได้นะครับ ปกติเราก็กินแบบนี้นะครับนี่ เนื้อเขาจะหวานฉ่ำมาก อืม สำหรับดอน มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่ DonGarden ของเรานะครับ ก็จะ เน้นอินทรีย์เป็นหลักนะครับ เราจะแทบไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ ก็จะมีช่วงที่ต้องดูแลช่วงระหว่างเป็นดอกนะครับ พอเป็นดอกเนี่ยเราเห็นดอกใสๆสวยๆ ก็ถึง แป๊บเดียวนะครับ ถ้าเพี้ยมาลงเขาก็จะกินแล้วก็ดำไปเลยดำไปนี้อย่างนี้คือไม่ได้เลยนะครับเนี่ยด้วนๆไปอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสารเคมีที่ต้องพ่นกำจัดป้องกัน ก็คือช่วงเดียวนะครับ จากนั้นก็คือปล่อยเลย ไม่มีการ ใส่ฮอร์โมน ไม่มีการใส่ปุ๋ยทางดินใดๆนะครับ เพราะว่าที่เราปล่อยธรรมชาติเนี่ย แล้วรสชาติมันหวานฉ่ำได้ขนาดนี้ก็มาจากธรรมชาตินะครับ อินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยที่เรา ที่เราดึงเข้าโคนทั้งหมดนะครับ หญ้าที่เราตัดเนี่ย เราจะไม่มีการนำไปเผานะครับ ดูอย่างต้นนี้เนี่ย นี่ ดึงสุ่มเข้ามาที่โคนนะครับ ก็จะเป็นอาหารให้กับต้นมะม่วงเนี่ย ไม่กินตลอด อ่า ก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ให้กับต้นไม้ของเรา โดยที่เราไม่ต้องเติมสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีใดๆจากภายนอกเลยนะครับ สังเกตดูใบเนี่ย นะ ใบมันเยอะมาก แล้วก็ต้นมีความสมบูรณ์มากนะครับ เพราะฉะนั้นสารอาหารต่างๆที่มันอยู่สะสมอยู่ในดินแล้วก็ ในต้นของมะม่วงเนี่ยเพียงพอนะครับ ที่โดยที่เราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับ รสชาติเนี่ยการันตีได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรของเราได้นะครับ เรายังมีพืชผลทางการเกษตรอีกหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ถ้าเราซื้อตรงจากเกษตรกรเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับว่าแต่ละสวนนะครับผลไม้แต่ละลูกที่ออกจากสวนเนี่ยสวนใครสวนใครนี่เราตอบได้มีฟุตปรินท์อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะเรารับประกัน เคลมให้ทุกลูกนะครับถ้ากรณีส่งเนี่ย ลูกไหนเสียเนี่ยเราส่งไปให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วเราก็ ให้ความสำคัญกับ คุณภาพผลผลิต มาก แล้วก็ความพึงพอใจของคนกินเนี่ยเป็นสำคัญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ